กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระปัญญาจารย์ ที่ปรึกษาแม่กองบาลีสนามหลวง ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่8ผู้เป็นประธาน ตลอดจนพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ กระผม กราบขอโอกาส กราบขอบพระคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ไปยังคณะสงฆ์ทุกรูป จากพระอารามต่างๆที่ได้เมตตาเดินทางไกลจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้กับลูกๆผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ได้สร้างมหาทานบารมี ถวายมหาสังฆทาน 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ วันนี้ จึงเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่ง ที่เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มาสร้างบุญใหญ่ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญไว้ว่า สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์นั่นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ซึ่งพระเดชพระคุณทุกรูป ที่อยู่ท่ามกลางมหาสมาคมในเวลานี้ ล้วนแล้วแต่เป็น ทักขิไณยโย คือผู้ควรแก่การทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย คือเป็นผู้ควรแก่การเคารพกราบไหว้ ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กระผมรู้สึกดีใจ และปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ถวายการต้อนรับเหล่าพุทธชิโนรส ผู้งามพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญา ทุกรูป ล้วนเป็นเสาหลักแห่งสังฆมณฑล ผู้อุทิศตนธำรงรักษา คำสอนของพระบรมศาสดา อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในวาระสำคัญนี้ จึงได้ประชุมรวมกัน ด้วยหัวใจดวงเดียวกัน ในอันที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้วัฒนาถาวรดังสมดังวาทธรรม ที่ว่า พุทธบุตร ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว อีกทั้งยังได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัททั้งสี่ ที่ช่วยกันยอยกพระพุทธศาสนา ให้สูงเด่นเป็นหลักชัยของชาวโลก และร่วมมือกัน หมุนกงล้อแห่งธรรมจักร ให้เคลื่อนไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แห่งพระสัทธรรมอันบวรในอนาคตกาล ภาพแห่งมหาปิติในวันนี้ เป็นภาพที่งดงามน่าเลื่อมใส เป็นทัศนานุตริยะ คือการเห็นอันประเสริฐ ที่บังเกิดได้ยากยิ่ง และเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึง พลังแห่งความสามัคคีของชาวพุทธ ผู้รักและหวงแหนพระพุทธศาสนายิ่งชีวิต กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญ และขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่พระเดชพระคุณทุกรูป ได้เมตตาให้ความอนุเคราะห์เกื้อกูลและสนับสนุน งานพระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา ท้ายที่สุดนี้ หากมีสิ่งหนึ่งประการใด <coughs> ที่ขาดตกบกพร่องไป กระผมกราบขออภัยไว้ในที่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความกรุณารวมทั้งคำแนะนำจากพระเดชพระคุณเพื่อปรับปรุงแก้ไข ให้สมบูรณ์พร้อมในครั้งต่อไป และกระผม ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณทุกรูป ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ให้กับญาติโยมอีกในภายภาคหน้า กราบแทบเท้าขอบพระคุณ พระเดชพระคุณทุกๆรูปมาณโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งครับ